ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Vintage Amulet นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับรุ่นที่กำลัง ร้อนแรงสุดๆไปเลยนะครับสำหรับนี่เลยครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ ประวัติศาสตร์ตำรวจนะครับ ปี สองห้าหกแปด นะครับผม ซึ่งได้ปลุกเสกไปนะครับ เป็นพิธีเสาห้าณวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับ ที่ตำบลหน้าเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม ก็แน่นอนว่า เป็นพิธีที่เข้มขลังสุดๆนะครับ เพราะว่ามีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะครับ ถึง สิบห้า เมษายน สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ในแต่ละวันนะครับ มีครูบาอาจารย์พระเกจินะครับ หมุนเวียนมาปลุกเสกนะครับ รวมๆกว่า เจ็ดร้อย ชีวิตเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะรีวิว ลอยองค์นะครับ พระกริ่งนะครับ ซึ่งก็จะมี เนื้อบรอนซ์ชุบทองนะครับ แล้วก็เนื้อบรอนซ์ชุบพิงโก แล้วก็มีพระแจกที่เป็นทำแบบย้อนยุคด้วยนะครับผม ครับ และถัดไปนะครับ เราจะมีแบบลอยองค์มานะครับ เป็นเนื้อบรอนซ์นะครับ แล้วก็ชุบทองนะครับ แล้วก็จะมีแบบชุบพิงโกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก องค์ชุบทองนะครับผมอ่าแบบ อืมนะครับ ชุบทองนะครับ นะฮะแค่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราซูมนิดหนึ่งโอ้โห เนื้อบรอนซ์ชุบทองนี้ก็งามสุดๆไปเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็น โล่กรมตำรวจชัดเจน สองห้าหกแปด นะครับ แล้วก็ด้านหน้าครับ อืมนะครับ องค์พระงามมากนะครับ องค์นี้เลข สามศูนย์ห้าแปด นะครับผม อ่าแล้วก็ถ้าเราพลิกด้านล่างนะฮะ ก็จะเป็นรายละเอียดแบบนี้นะครับ สามศูนย์ห้าแปด นะครับ อ่านะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนื้อบรอนซ์ชุบทองนะฮะอ่า อ่าครับ นะครับ ชวาบอ่าเลขสี่เก้าสามหกครับผม สวยงามมากๆเลยนะ ครับ เราจะมีมาอยู่ห้าลุ้นนะครับ ก็แกะไปเลยนะฮะ สามเก้าเก้าสี่นะครับ องค์นี้ งามมาก ก็ถัดไปครับ สี่เจ็ดสองสามนะครับองค์นี้ แล้วก็อีกองค์นึงครับ สี่สองเก้าหนึ่งนะครับโอ้โห งามสุดๆไปเลย ครับถัดไปนะครับเราจะมีรายการ องค์ที่เป็นพิงโก้ด้วยนะครับพิงโก้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ดูไปพร้อมกันฮะ นี่นะครับพิงโก้นะฮะ อือหือขอซูมนิดหนึ่ง พิงโกก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับโสธร กรมตำรวจนะครับประวัติศาสตร์ตำรวจสองห้าหกแปดนะครับ โอ้โหนะฮะมีความงดงามมากๆนะครับผม ด้านหน้าครับ เลขหนึ่งศูนย์แปดห้านะครับ จะงามงามแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหนะฮะ พิงโกตอนนี้กำลังร้อนแรงมากๆนะครับมีแต่คนตามหานะครับผม โอ้โหนะฮะ สวยสุดๆไปเลย อื้อหือ งามมากนะครับ หนึ่งศูนย์แปดห้าครับไปต่อเลยฮะ วันนี้เราได้มาสององค์นะฮะเดี๋ยวจะ แกะซีลเดิมให้ดูกันไปเลยครับ อืม อืมพิงโก หนึ่งเก้าแปดห้าโอ้โหน่าจะเป็น ขอสอเกิดของใครหรือเปล่านะฮะ หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ หนึ่งเก้าแปดห้าสวยมากครับ พิงโกกนะครับ ครับด้านล่างนะครับก็จะต่อโค้ดนะครับ มีเลข run number ชัดเจนนะฮะ แบบนี้นะครับ เก้าแปดห้านะครับผม แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมี พระแจกในพิธีด้วยนะครับจะเป็นองค์แบบนี้นะครับผมแล้วลอง ซูมอินให้ดูนะครับจะ ทำคล้ายๆกับเป็นรุ่นย้อนยุคนะฮะย้อนยุคนะครับผมอ่านะครับจะเป็นองค์หลวงพ่อโสธรย้อนยุคนะครับจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับแล้วด้านหลังก็เขียน ชัดเจนนะครับว่าโสธรสองห้าหกแปดนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น ด้านล่างก็จะเป็นเลขเลขโค้ดนะครับองค์นี้ก็จะเป็นเจ็ดสอง เก้าแปดนะครับเจ็ดสองเก้าแปดนะครับแล้วก็อีกองค์ จะเป็นแบบนี้นะฮะ ครับ แล้วก็ครับด้านหลังนะฮะ นี้แล้วก็เลขนะครับเลขจะเป็น หนึ่งห้าสี่ แปดเจ็ดนะครับผม นะครับ เป็นพระแจกในพิธีนะฮะก็จะเป็น ลักษณะนี้เลยนะครับ
ครับเราก็รีวิวครบแล้วนะครับสำหรับ สอง อี พี นะครับสำหรับหลวงพ่อโสธรประวัติศาสตร์ตำรวจ สองห้าหกแปด นะครับซึ่งก็จะมีทั้งหล่อร้อยองค์นะฮะซึ่งงามสุดๆไปเลยเป็นพระกริ่งนะครับ มีทั้งเนื้อบรอนซ์นะครับที่ชุบทองแล้วก็ชุบพิงโกด้วยนะครับมีพระแจกที่งดงามย้อนยุคนะฮะ รวมถึงลังลุ้นนะครับซึ่งก็มีทั้งที่เป็นพิมพ์เสมานะครับแล้วก็พิมพ์อาร์มนะฮะ ซึ่งงดงามทุกเนื้อทุกพิมพ์เลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นเคยครับมีแบ่งปันเบาๆนะฮะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็กดติดตามไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจ ก็จะกลับมาอีกครั้งแล้วก็นำ มาแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆเช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับสวัสดีครับ